วันนี้พบกับแบบบ้านสไตล์คลาสสิกซึ่งเป็นแบบบ้าน Classic Iris เมื่อก่อนแบบบ้าน Iris เป็นแบบบ้านที่ลูกค้าหลายท่านสั่งสร้างกับเรา ซึ่งได้รับความนิยมอันดับต้นๆ เราก็เลยนำมาเพิ่มความหรูหรา โดยนำมาสร้างในรูปแบบที่มีกลิ่นอายความคลาสสิกมากยิ่งขึ้น จะน่าชมแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 143 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันของบ้านเนี่ย มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเข้ามาดูพื้นที่โรงจอดรถดีกว่านะคะ หลายๆ คนจะชอบบ้านแบบนี้นะคะ ที่โรงรถเนี่ยแยกออกจากตัวบ้านแบบชัดเจนแบบนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะ โล่งโปร่งสบายนะคะ มีลมโกรกทั้งวันเลยนะคะ บริเวณโรงรถเนาะ แล้วก็โรงรถเนี่ยมีทรายล้างให้แบบนี้นะคะ แบ่งเป็นสีทูโทนนะคะ เป็น guideline เวลาเราถอยรถเข้าบ้านเนาะ เฟิร์นก็ค่อนข้างจะจอดตรงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามี guideline ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือตรงนี้ค่ะ เป็น step เบรกล้อนะคะ เป็นสิ่งที่ผู้บริหารเขาค่อนข้างจะคำนึงถึงความปลอดภัยที่ให้มีทุกหลังนะคะ เป็นมาตรฐานของโครงการเลยนะคะ เวลาเราถอยรถเข้ามาเนี่ยก็จะจอดจึบตรงนี้เลยนะคะ ก็โรงรถเราก็สวยงามมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคานนะคะ มีฝ้าระแนงสีขาวให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีลายตกแต่งบริเวณตรงนี้ด้วยนะคะทำให้บ้านมันดูแบบมี texture หรือว่าดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นนะคะโรงรถก็สวยถึงขนาดนี้แล้ว ในบ้านจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันก่อนที่จะเข้าตัวบ้านเนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นพาไปดูสวนทางด้าน ค่ะของโครงการของเรานะคะ เลือกไม้ประดับตกแต่งที่มาปลูกในบ้านเนี่ยค่อนข้างจะเป็นมงคลทุกหลังเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย ต้นไม้ที่เราปลูกทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นไม้มงคลนะคะ ส่งผลดีกับผู้อยู่อาศัยแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ ไปกันเลย ค่ะเข้ามาดูด้านในกันดีกว่านะคะ เข้ามาด้านในก็จะเจอโถงกว้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เพดานของเราก็สูงมากๆเลยนะคะ 3 เมตรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ living zone กันก่อนนะคะ ก็ ติดตั้งโซฟาตรงนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็คือติดตั้งทีวีเนาะ อาจจะมีการตกแต่งติดรูปตรงนี้เพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้หลายๆคนก็อาจจะชอบนะคะนี่ค่ะในส่วนนี้นะคะเฟิร์นอยากจะนำเสนอมากๆหลายๆคนก็อาจจะชอบนะคะ ก็จะเป็นมินิบาร์แบบนี้นะคะ อาจจะซื้อแบบเก้าอี้ stool มานั่งนะคะ อาจจะเป็นพื้นที่ในการทำ welcome drink นะคะ soft drink ดินเนอร์กันเล็กๆก็ได้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ซึ่งเราเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาบริเวณด้านในนะคะ เราก็ มี sink นะคะ1หลุม1พักให้เนาะสำหรับล้างแก้วอะไรนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเฟิร์นเนี่ยในความคิดของเฟิร์นนะเฟิร์นก็อาจจะแบบทำเป็น built-in นะคะ ตรงนี้แล้วก็ห้อยแก้วไวน์ลงมาสวยๆแบบนี้เลยเนาะทำแบบเป็น feel แบบเหมือนเป็นบาร์อยู่ในผับอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าดีมากๆนะคะ หรือว่าแบบ อยู่กัน2คนเงี้ยอยู่กันไม่เยอะเนี่ยก็อาจจะแบบใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับประทานอาหารเลยก็ได้ หรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีเพื่อนเนาะอาจจะชวนเพื่อนมาบ้านนะคะ ก็สามารถใช้พื้นที่เนี้ยในการสังสรรค์อะไรกันได้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยในส่วนตรงเนี้ยเราอยู่ใกล้ห้องน้ำ2มากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นห้องน้ำรับแขกก็ถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเฟิร์นค่อยพา ไปดูในห้องน้ำอีกทีนะคะอันนี้ก็พูดถึงในส่วนรวมของตรงกลางโถงเนาะก็อาจจะชอบตรงจุดนี้มุมนี้นะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์ของบ้านหลังนี้เลย โอเค เดี๋ยวเฟิร์นจะพาไปดูในส่วนของห้องนอนนะคะ ห้องนอนห้อง master จะอยู่ทางด้านฝั่งนี้ เดี๋ยวไปดูกันก่อนเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็นห้องนอนห้อง master นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นกระจกเข้ามุมที่เฟิร์นบอกทางด้านต้นคลิปที่พาไปดูสวนด้านหน้าเนาะห้องนี้ก็จะได้ garden view นะคะ ถ้าเกิดว่าเรานอนอยู่เงี้ยเราติดม่านเนาะเราเปิดม่านออกมานะคะ ก็จะเจอพื้นที่สีเขียวสดใสนะคะ เพื่อเริ่มต้นวันใหม่ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ห้องนี้ก็กว้างเลยทีเดียวนะคะ มีจุดปลั๊กเนาะสำหรับติดตั้งทีวีนะคะเผื่อบางคนเนี่ยจะชอบนอนไปด้วยดูหนังไปด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำในตัวของห้อง Master Bedroom กันดีกว่าค่ะ เข้ามานะคะ ก็ในห้องน้ำเราก็จะมี rain shower นะคะ มีฝักบัวให้นะคะ แล้วก็มีกล่อง service นะคะร้อยสายไว้ให้แล้วสำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ นี่ แล้วก็ที่สำคัญนะ เรามีกระจก temper ให้นะคะ มีพื้นต่างระดับนะคะ เพื่อแยกโซนเปียกโซนแห้งชัดเจนเนาะ เผื่อแบบเราอาบน้ำอยู่ตรงเนี้ย ในโซนเปียกเนาะ น้ำมันก็จะไม่กระเด็นไปส่วนของที่เป็นโซนแห้งนะคะ ถือว่าแยกจากกันต่อไปกันเนาะ ก็มี กระจกบานยาวแบบนี้นะคะ ที่สำคัญนี้มีไฟด้านหลังกระจกนะคะ สวยๆแบบนี้เลย feel แบบโรงแรมเลยนะคะ top ก็เป็น top อย่างดีเลย เป็นหินแกรนิตนะคะ สามารถวางของได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีปลั๊กให้นี้สำหรับคุณผู้หญิงแบบชอบไดร์ผมนะคะ หรือแบบทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำอาจจะนานแบตจะหมดก็ถ้าสายชาร์จแบตยาวก็อาจจะสามารถมาใช้ได้นะคะ ในห้องน้ำเนาะนี่แล้วก็ พวกโถสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราก็ใช้ของอย่างดีเลยนะคะ ก็คือของ American Standard เนาะก็ฟังก์ชันถือว่าดีมากๆนะคะ ลงตัวมากๆเลยสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็กระเบื้องที่เราใช้เนี่ยเป็นกระเบื้องราคาแพงเลยนะคะ สวยมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโซนถัดไปกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่ 2 กันนะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือด้านนี้ เฟิร์นลืมบอกไปนะคะ บ้านทรงคลาสสิกของเราเนี่ยจะใช้ประตูแบบนี้นะคะ เป็นประตูไม้ลามิเนตนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้ามจับของเรานะคะก็จะเป็นด้ามจับหูกวางนะคะ นี่เป็นและ เรานะคะลืมพูดถึงพื้นไปตั้งแต่ตอนเข้าบ้านนะคะ พื้นของเราก็จะเป็นกระเบื้องยาง SPC นะคะ ซึ่งจะทนปลวกทนไฟทนน้ำไม่บวมนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของกระเบื้องยาง SPC นะคะ เราก็จะได้พื้นกระเบื้องเนี่ยเป็นลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ห้องนอนห้องที่2นะคะ ก็กว้างนะคะ ใส่เตียงประมาณ 5 ฟุตได้แบบสบายๆเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยภายในห้องเนี่ยเราก็มีจุดปลั๊กให้นะคะ 1 จุดตรงนี้เนาะแล้วก็จุดที่2นะคะ คือตรงนี้เลย หลายๆคนแบบ request มานะคะใน YouTube เนาะมีมาคอมเมนต์ว่าเวลาเรารีวิวบ้านเนี่ยเราไม่ค่อยได้รีวิวตรงจุดปลั๊กว่ามีจุดปลั๊กตรงไหนบริเวณภายในห้องบ้านอันนี้ก็เสริมให้นะคะ แต่ว่าห้องนี้ก็จะมี ช่องแสงให้แบบบานกระทุ้งนะคะถามว่าถ้าเราเปิดทิ้งไว้แล้วเราออกไปข้างนอก เราลืมปิดออกไปทำงาน ไปจ่ายตลาดแล้วอยู่ฝนเกิดตกเนี่ย เราก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะว่าแบบเฮ้ยฉันลืมปิดหน้าต่างเนาะกลัวฝนจะแบบสาดเข้ามาในห้องสาดเข้ามาในบ้านหรือเปล่าอันนี้ก็ฝนไม่กระเด็นแน่นอนก็ถือว่าเป็นจุดดีของ หน้าต่างบานกระทุ้งนะคะอันนี้ก็เป็นช่องแสงอีกหนึ่งจุดเนาะแล้วเราก็มีมุ้งลวดให้ทั้งหลังเลยนะคะ อลูมิเนียมของบ้าน หลังนี้ก็คือเป็นสีเทานะคะ เทาซาฮาราก็เป็น feel เม็ดทรายก็สามารถลองเข้ามาแบบสัมผัสดูได้นะคะ เวลาเฟิร์นก็เคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะคะเผื่อบางคนแบบเฮ้ยมันจริงหรือเปล่ายังไม่เคยมีใครมาพิสูจน์เนาะก็สามารถมาพิสูจน์กับเฟิร์นได้โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่ 3 กันดีกว่าค่ะก็ห้องนอนที่ห้องที่ 3 นี้นะคะ ก็อยู่ทางด้านบริเวณหน้าบ้านนะคะ ประมาณนี้แล้วก็มีช่องแสงค่อนข้างจะเยอะนะคะ 3 จุดด้วยกัน แล้วก็มี หน้าต่างบานสไลด์ให้แบบนี้นะคะ บริเวณทางด้าน ข้างโรงรถเนาะอยู่บริเวณข้างบ้านนะคะ ก็ห้องนอนห้องที่ 3 นะคะ ก็กว้างนะคะ สามารถวางเตียงได้ประมาณ 3.5 ฟุต อาจจะใช้เป็นแบบ ห้องนอนลูกนะคะ หรือบางคนอาจจะยังไม่มีลูกเนาะอาจจะใช้เป็นห้องทำงานอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นห้องไลฟ์สดห้องน้องแมวบางคนแบบ เดี๋ยวนี้เราแบบครอบครัว ของคนเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยจะแบบ เป็นครอบครัวใหญ่เหมือนสมัยก่อนเนาะอาจจะมีแค่2คน3คนอย่างเงี้ยอาจจะยังไม่มีลูกถ้าไม่มีลูกก็อาจจะแบบอยู่กับน้องแมวสบายใจก็สามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องน้องแมวได้นะคะแล้วก็ห้องนี้เราก็มีปลั๊กให้2จุดเหมือนกันหรือว่าออกแบบให้มันแบบ สะดวกสบายต่อผู้พักอาศัยจริงๆเลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำ2นะคะหรือว่าห้องน้ำรับแขกนั่นเองนะคะฟังก์ชันทุกอย่างก็คือเหมือนกับห้องน้ำในตัวของห้อง Master Bedroom ทุกอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Rain Shower ฝักบัวนะคะมีกล่อง service เนาะมีกระจก temper นะคะ กระจกบานยาวเนาะ top หินแกรนิตนะคะแล้วก็พวก กระเบื้องนะคะผนัง rain shower เนี่ยก็คือลายเดียวกับห้องน้ำในตัวของห้อง Master Bedroom เลยนะคะพวกถุงสุขภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็ American Standard พวกฟังก์ชันเนี่ยเหมือนกันแบบเป๊ะๆเลยนะคะก็อาจจะไม่ได้พูดมากนะเพราะว่าเมื่อกี้เฟิร์นก็พูดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องครัวแล้วก็โซน dining ดีกว่านะคะอันนี้แยกไปเป็นโซนด้านหลังเนาะแล้วก็มีโอ้ ห้องครัว กว้างมากๆเลยค่ะเพื่อนๆกว้างแล้วก็ยาวมากๆสำหรับใครที่ชอบทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นถือว่าดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าห้องครัวเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่เนาะแต่ว่าเราก็ยังคงคอนเซปต์ของแบบเดิมนะคะของเคาน์เตอร์ครัวของ QDHouse เรานะคะก็คือเป็นเคาน์เตอร์ครัวรูปตัว L แบบนี้นะคะมีฮูดดูดควันกับเตาแก๊สนะคะยี่ห้อของฮาฟิเล่นำเข้าจากเยอรมันนะคะถือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างจะดีเลยนะคะ นี่อันนี้ก็พร้อมใช้งานมากๆนะคะถ้าเข้ามาอยู่ก็คือซื้อแค่ตัวแก๊สมาไว้ด้านล่างนี่ หลายๆคลิปเฟิร์นก็อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะคะเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตรีวิวแบบ จุใจละกันนะคะก็เป็นที่สำหรับใส่เตาแก๊สหรือว่ามันมีก็จะมีพื้นที่เหลือเนาะสามารถเอาเป็นพื้นที่สำหรับใส่ของได้นะคะในส่วนนี้ ดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีอีกนะคะนี่ เพื่อนๆจะเห็นว่าบ้านทรงคลาสสิกของเรานะคะก็เวลาตกแต่งหรือว่าเป็นตู้แขวนอะลาย ต่างๆเนี่ยก็จะกลมกลืนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นลายตู้แขวนนะคะนี่แล้วก็เป็นพื้นไม้ SPC ในบ้านนะคะก็จะกลมกลืนกันมากๆเลยนะคะในส่วนตัวเนี้ยเฟิร์นคิดว่าเคาน์เตอร์ครัวเขาให้มากว้างมากๆเลยนะคะมีพื้นที่เนาะถ้าเป็นเฟิร์นก็จะใช้พื้นที่ในการแบบเตรียมของนะคะหรือว่ามีไมโครเวฟก็มาวางได้เพราะว่าเรามีจุดปลั๊กตรงนี้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ มี sink นะคะ2หลุม1พักนอกจากจะมี sink ด้านในเมื่อกี้เนาะตรงมินิบาร์นะคะก็จะมี sink ตรงนี้ให้นะคะสำหรับล้างจานนี่ล้างเนื้อในการประกอบอาหารนะคะก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะคะเราก็ให้มา เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ dining นะคะ ในส่วนนี้เนาะของ dining นะคะ วางโต๊ะกินข้าวเฟิร์นคิดว่าน่าจะใหญ่เลยนะคะ ได้ 6-8 ที่นั่งเลย เพราะว่ามันมีพื้นที่กว้างแล้วก็ยาวมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีจุดปลั๊กให้อีกนะคะ อาจจะแบบ สมมติว่านานๆที่จาก ที่เราเคยอยู่ 2-3 คนอาจจะใช้มินิบาร์ด้านในใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีคนมาเที่ยวบ้านมีญาติเนี้ยอาจจะแบบต้องใช้พื้นที่เฟิร์นว่าตรงพื้นที่เนี้ยก็เหมาะเลยนะคะ ก็อยู่ได้หลายคนเลยในส่วนนี้หรือว่าจะมาปิกนิกหมูกระทะชาบูเฟิร์นก็ว่าตรงเนี้ยก็กว้างขวางมากทีเดียว แล้วเราก็มีหน้าต่างอะไรให้เนาะไม่ต้องกลัวว่าจะส่งกลิ่นเหม็นหรืออะไรนะคะ ก็ปิดประตูตรงนี้ไว้ไม่ให้ส่งกลิ่นเข้าไปในบ้าน โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ โซนซักล้างกันดีกว่าค่ะ ค่ะ มาดูในส่วนของพื้นที่โซนซักล้างกันต่อหรือว่า washing area นั่นเองนะคะ ก็มีพื้นที่ให้ประมาณนี้ มีปลั๊กท่อน้ำดีท่อน้ำเสียให้นะคะ วางเครื่องซักผ้าตรงนี้เนาะ และส่วนที่เฟิร์นชอบมากเนี่ยก็คือนี่เฟิร์นอยู่ตรงนี้ก็รู้สึกว่าลมมัน flow มันโกกมากนะคะ ก็คือเขา ดีไซน์ออกแบบเนี่ยให้ลมมัน flow เนาะซักตรงนี้นะคะ แล้วก็ตากตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่แห้งก็จะไม่รู้ว่ายังไงเนาะเนื่องจากก็อาจจะโดนแดดนิดนึงนะคะ แล้วก็มีลม flow ทั้งวันเนี่ยเฟิร์นคิดว่าเสื้อผ้าของเราแห้งแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเฟิร์นจะไปสรุปข้อมูลหลังนี้ทางด้านหน้าบ้านกันค่ะ เอ้ยเดี๋ยวเฟิร์นลืมบอกไปนะคะ ในส่วนตรงเนี้ยเฟิร์นคิดว่ามันดีมากๆ คือบ้านของเรานะคะ มันจะเชื่อมกับบริเวณทางด้านโรงรถก็มีพื้นที่เดินแบบนี้นะคะสมมติว่าหลายๆคนเนี่ยไปซื้อของในเมืองมาไปซื้อของที่แมคโครมาใช่ไหมคะ เราอาจจะซื้อของมาเยอะ แล้วก็ เปิดหลังรถเนี่ยเพื่อเอาของเนาะ เปิดขนของเนี่ย แล้วก็เข้าหลังบ้านนะคะ ก็คือเอาไปใส่ ไปไว้บริเวณครัวใส่ตู้เย็นได้หรือบางคนนะคะ ชวนแขกมาที่บ้านเนาะเขานั่งอยู่หน้าบ้านเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเดินผ่านทางด้านหน้าบ้าน แล้วก็เข้าบริเวณหลังบ้านเลย ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ในส่วนนี้ถือว่าสะดวกสบายมากๆค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปข้อมูลทางด้านหน้าดีกว่านะคะ หลังนี้นะคะเป็นบ้านทรงคลาสสิก Iris นะคะ มีพื้นที่ใช้สอยเนี่ย 143 ตารางเมตรนะคะ แล้วก็หลังเนี้ยใครสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าเข้ามาน่าชมกับเฟิร์นเนี่ยก็สามารถโทรหรือว่า add ไลน์หาเฟิร์นได้ที่ 0824264414 นะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ที่อยากได้บ้านสวยและก็ดูดี มีความหลากหลายไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันราคาดีๆต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น อยากได้บ้านรสนิยมดีๆ มองมาถึงนี้ไม่เหมือนใครใครบ้านที่คุณฝันดีไซน์โดนใจ ต้อง QDHouse เท่านั้น QDHouse เท่านั้น
QDHouse บ้านที่สะท้อนรสนิยมในตัวคุณ คลิก qdhouse.co.th